ที่อะไรคะที่
อาทิตย์ละวัน
อาทิตย์
อุ้ยไก่แล้วไก่แล้วออกมาแล้วตัวนึงแล้ว
กัน อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
พี่ชอบเบาๆค่ะเดี๋ยวมันแตก
อุ้ยอุ้ย
พี่ชอยเห็นเลขอะไรคะ
สี่ เออสี่แล้วสี่มา
อ่าสี่
สี่มา สี่ชอบสี่ไหมคะสี่
หวยออกวันจันทร์นะหวยออกวันจันทร์
วันที่สิบเจ็ดนะครับเพราะพรุ่งนี้เป็นวันที่สิบหกแต่เป็นวันครูค่ะ
อ่าฮะ
วันครูวันอาทิตย์
ทำไมหวยไม่ออกวันครูพี่ชอนรู้ไหม พี่ชอนเกิดก่อนหนูพี่ชอนต้องรู้สิ
ใช้คำว่าเกิดก่อนหนู หนูน่าจะรู้มากกว่า ก็เอาง่ายๆนะคะวันครูอ่ะ
อ่าฮะ
มัน
เอามัน <laughs> ไม่น่าส่งเลยกู
ต้องคือเอาง่ายๆเลยนะคะ วันครูเนี่ย คือต้องต้องต้องนะครับเพราะว่าเด็กๆนักเรียนต้องไปไหว้ครูกันแล้วก็ที่สำคัญครูไม่มีเวลาซื้อหวยก็เลยต้องหยุด
อ่าอ่าอ่า
ครูจะ
อ่า ขึ้นขึ้นขึ้นอะไรไม่ ดูพี่ชอนดูใหม่
สี่ค่ะสี่มาแล้ว
อ่า ถ้าไม่มาหนูหักค่าตัวพี่ชอนเลยนะงวดเนี้ย
อ้าวอ้าว
อ่า <laughs> เอางวดชม
งวดชนงวดเอ้างวดชนอุ้ยไม่ใช่ค่ะลอตเตอรี่ค่ะ
อ่า
สลากกินแบ่ง
เลขอะไรนะพี่ชอนพี่ชอนจุดได้แหละ
สี่ค่ะ
เลขแรกเนาะ
สี่มาเลยค่ะสี่
เขาบอกว่าถ้าไม่มาถ้าไม่มาทำไงครับพี่ชอน
ถ้าไม่มาก็ไม่มาไง ถ้ามันไม่มาก็ไม่มาไง
<laughs> อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับเจ้ฟองเบียร์นะอันนี้เป็นของพี่ชอนนะพี่ชอนแบบว่า
อันนี้ ของ
อ่า นะอ่าของชอนเองของพี่ชอนเอง
ของชอนเอง ถ้าจะด่าด่าชอนนะคะแต่ถ้าถูก ก็ถือว่าเฮงกูแล้ววะ
<laughs> อ่ะ
อุ้ยเลขสองมาค่ะหัว
อ่ะ อะไรนะ
หัวงงมาเลย
หัวงงมาเลยอ่ะใช่หรือเปล่าพี่ชอนสาม
สองสอง
สามหรือเปล่า
สอง
สองหรอ เออ
อีนี่เขาสิบสอง
อะไรนะอ่ะสี่สองแล้วสุดท้ายงี้ยีบไว้ก่อนพี่ชอน
เหลืออีกตัวหนึ่ง
อ่ะเหลือตัวหนึ่งอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ เจ้ามือหวยถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องดูนะคะถ้าทำใจไม่ได้ไม่ต้องดูแล้วก็ไม่ต้องอ่าน
เออ กล่องสุ่มรหัสนะคะรอเรือเก้าสิบเจ็ดนะคะ
มีคนบอกว่ามาคู่กันบ่อยๆนะคะ
รอเรือเก้าเจ็ดมีคนบอกว่า อะไรนะ
ให้มาคู่กันบ่อยๆนะคะ
ให้มาคู่กันบ่อยๆ
อุ้ยดีมากเลย
ถ้าพี่ชอนมาฟรีมาหนูบ่อยทุกวันเลยค่ะ
ก็ได้นะ อืมก็ได้ไม่รู้จะไปไหนเนาะบางทีก็เหงาอะค่ะ
เอ อแล้วค่ะสี่สองเขาบอก
มีคนมีคนหนึ่งค่ะสี่สองสี่
เอาเอาตายแล้ว
เวอร์ไหมพี่ชอนเวอร์เนาะ
เออเวอร์ไปแล้วค่ะ
ตอนนี้
เออ
เอ้ยเจ้ามือเอ้ย
นะคะมี
เออแต่แปลกนะ
ให้ชาวบ้านเขาถูกกันบ้างเถอะ
ปกติหนูจุดธูปด้วยควันเยอะมากเลยนะแต่แต่พี่ชอนจุดควันไม่มีเลยควันไปไหนหมดนะเนี่ย
เข้าจมูกพี่หมดค่ะดูดมาหมดแล้ว
สี่สองห้าสี่สองเก้า
เดี๋ยวยังยังนะยังเลขเลขตอนนี้เลขก็คือยังไม่เป็นอะไรนี้เป็นเลขของพี่ชอนแล้วแต่พี่ชอนเพราะว่าหนูหนูหนูอยากได้เลขจากพี่ชอนมาก
ยังยัง ปิมปิมมาแล้วปิมปิมแล้วปิมปิมมาแล้วค่ะ
เผื่อแบบ เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตาหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยให้พี่ชอน
โอ้ ยแม่คุณน้อยบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้เมตตาหนูหนูว่าดีอยู่แล้ว
เอ
ตอนนี้
อ
เฮงอยู่แล้ว
มีคนเดาว่าสี่สองเก้าเยอะมากครับ
ค่ะ
หัวโผล่มาแล้วหัวโผล่มาแล้ว
อุ๊บก่อนนะ ปวดเยอะมากเลยตอนนี้ <laughs> ลุกไม่ได้นะ
เก่งอะค่ะ
โอ้
บอกเจ้ามือด้วยนะคะดูไม่ได้ทำใจไม่ได้ไม่ต้องดูนะคะ
เออ ชอบกล่องสุ่มเจ๊ค่ะได้ของคุ้มมากเคยสั่งแล้วครั้งแรกที่เอฟกล่องสุ่มระบบดูดไวค่ะลุ้นๆค่ะกล่องสุ่มรหัสรอเรือเก้าสิบเจ็ดนะคะกล่องละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี
ขอบคุณมาก
นะคะ
โผล่มาแล้วค่ะ
อะไรเหรอ จิ้มก่อนเลยเดี๋ยวโทรสั่งลอตเตอรี่เลยนะคะ อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเลขเจ้ฟองเบียร์นะคะอันนี้เราอันนี้หนู อยากได้จากพี่ชอนเฉยๆ
จากองค์แม่ค่ะ
เพราะว่าหนูชื่นอ่าหนูชื่นชอบพี่ชอนหนูคิดว่าพี่ชอนน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยคุ้มครองอยู่หนูก็อยากจะได้บุญบารมีจากพี่ชอนบ้าง
บอกก่อนนะคะอันนี้ล่างพูดอยู่นะคะอีกสักพักองค์ฮะ
อะไร อะร่างอะไรครับเป็นเป็นองค์องค์อะไรครับ มามายัง
องค์องคุลิมานนะ
<laughs>
เจฟองเบียร์
อะไรเอ่ย
อะไรวะ
จะบอกนะได้เลขเดียวกับหนูว่า
เรื่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปวัดพังม่วงมาหนูไปแก้บนมา
เฮ้ย
อันนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปแก้บนมา
เบิ้ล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 
หนูไปแก้บนมาที่วัดพังม่วง
อืม
ก็โอ้โหสนั่นเหมือนกันพี่ชอนเป็นเลขหางประทัด
นี่ใช่ไหม
หนูหนูไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าโอ้น่าไม่น่าใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เรื่อง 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 อืมอืม
ไม่น่าใช่
เจ้ามือนะคะบอกเลยตรงนี้นะคะเจ้ามือถ้าทำใจไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ต้องดูนะคะแล้วก็ไม่ต้องแบบว่าอันกูนะ
ให้ซื้อลอตเตอรี่นะพี่ชอนเนาะ
ซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
ใบเท่าไหร่คะ
ร้อย
เอ้ยแปดสิบนะเขาบอกว่าแปดสิบ
เคยเจอแต่ร้อยอะค่ะ แปดสิบนี่ไม่เคยเจอแต่มันมีบางบางจุด
อืม อ่าบางจุดบางจุด
แล้วก็อย่างที่เดินขายก็น่าให้เขาเนาะ
อันนี้เราพูดตามความจริงนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้ซื้อเราเป็นประชาชน
ใช่ค่ะ
นะคะอ่าเราพูดตามความจริง
แต่ที่เราเดินที่เขาเดินขายอะแต่ก็น่าสงสารนะบางคนถือว่าก็ชอบอะ
นะ ชอบไหม
ชอบชอบชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาอ๋อคนละอย่าง ซื้อเยอะไม่สุกไปซื้อเยอะ
เยอะ
ซื้อเยอะเลยซื้อซื้อกันเยอะเลย
<laughs> โอ้ อุ้ยชอบอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งก่อนสั่งก่อนมากเลย แอบแอบส่งกระซิบหรือเปล่าเนี่ย
ไม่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  ถูก
เผื่อมาคือเผื่อมา
ด้วยกัน
ทันอยู่ทันอยู่ อ่ะ
คือลอตเตอรี่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อเหมือนกัน
อ่าซื้อลอตเตอรี่ไปก่อน <laughs> เมาไม่เอาเดี๋ยวโดนลวก
อ๋อ
อ่ะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกต้องกับกินแบ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลกินแบ่งแบ่งกูด้วยนะ
อ่ะ เออ
บอกก่อนนะ
อ่า
แบ่งด้วยนะ
อันนี้เป็นเลขพี่ชอนนะไม่เกี่ยวกับไม่ไม่เกี่ยวกับเจ้ฟองเบียร์นะคะเพราะว่าพี่ชอนไม่ได้มาไลฟ์อ่าบ่อยๆก็นานๆทีพี่ชอนมาจอยร่วมด้วยกันก็
ใช่ค่ะ
เนาะเผื่อพี่ชอนแบบ
ให้โชคให้ลา
เออ เออให้โชคให้ลาภวันนี้แล้วแต่แล้วแต่พี่ชอนนะคะเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านไม่มีดราม่านะคะ
ไม่บูลลี่กันนะคะ
อ่าเออเล่นเพื่อสนุกสนานเล่นเพื่อความบันเทิงเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเล่นแล้วอย่าก่อเกิดความเดือดร้อนให้กับตัวเองและกับคนอื่นนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อย่าเครียดนะอย่าได้แคร์อย่าได้เครียด
เล่นเล่นเออ เล่นเพื่อความบันเทิงนะไม่ชอบเนาะเอออย่าไปซีเรียสมาก
ใช่ค่ะสนุกสนานไปแบบแบบคลายเครียดอย่าคิดมาก
อ่า อย่าคิดมาก
ถูก อ่ะอ่ะซื้อก่อน
อ่ะเอาเลยไม่ทันหรอกมาหนูไวกว่า
ไปซื้อเลย
เดี๋ยวสั่งเลยลอตเตอรี่อ่ะพี่ชอนโชว์เลยเลขอะไรคะ
อุ้ยอันนั้นบัง
อะไรเอ่ยอ่ะ น้องแอ๊กแอ๊กบินก็ลุ้นบอกว่าเผื่อเผื่อพี่ชอนแบบว่า
สองสามสี่
เออเผื่อ
ชัดๆเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆ
อ่ะชัดๆอ่ะพูดเลยค่ะพี่ชอนกล้องมันซูมไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวให้น้องถือเอาไปหน้ากล้อง
นะ
เอาไปสองกล้องเลยลูก รหัสรอเรือเก้าเจ็ดนะระบบไม่ดูดทักเพจก่อน ซี เอฟ นะคะอันนี้เป็นของพี่ชอนนะไม่เกี่ยวกับเจ๊ฟองเบียร์นะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับฟองเบียร์นะครับ
งวดนี้เจ๊ฟองเบียร์ไม่ได้จุดนะคะนี่แล้วแต่พี่ชอนก็ พี่ชอนก็รับเคราะห์ไปก็แล้วกันถ้าไม่มาก็โดน <laughs> มาไหม
ยังไงต้องมา มาเชื่อเถอะมา
เออมาอย่าเดี๋ยวเวอร์
วันที่หนึ่งยังไงมาแน่นอน
เออ
มาเล่นลิเกเนี่ย
<laughs> อ่ะแนวทางอ่ะเห็นเห็นเลขอะไร
มันเป็นความเชื่อแต่ละบุคคล
เห็นเลขอะไรอ่ะหนูโชว์โชว์เพจนี้ดูลูกอันนี้เขาไม่เห็นอ่ะรหัสรอเรือเก้าเจ็ดนะแม่ อุ้ยกระโดดดีๆนะดีๆนะอันนี้ของพี่ชอนนะคะ
อันนี้ของชอนเองนะคะ
เออเป็นร่างทรงแม่ตะเคียน
เออ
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 เอออ่ะ
น่ากลัวครับ
เลขเลขอะไรพี่ชอน ฮะ ไม่เกี่ยวกับหนูนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
อันนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับฟองเบียร์
ไม่เกี่ยวกับเจ๊ฟองเบียร์นะคะไม่เกี่ยวนะเพราะว่างวดนี้หนูไม่ได้จุดอยู่แล้วอันนี้เป็นของพี่ชอน
ไม่เกี่ยวนะคะ ช้อนจุดเองค่ะ
อันนี้หนูขอพี่ชอนอ่าโดยส่วนตัวก็แล้วกันแล้วก็พี่ชอนแบ่งปันอ่ะแล้ว
สาม ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะเอ้ยซื้อลอตเตอรี่เลย
หมดเกลี้ยงแผงวันนี้นะคะ
อะไรนะ
อุ้ย
หมดเกลี้ยงแผงวันนี้แล้วค่ะ
อุ้ยหมดเกลี้ยงแผงทำไมพูดอย่าง